อะไรอ่ะคุยกับป้าหยัด
อะไรแม่
คุยกับป้าหยัด
มีอะไร แม่ก็คุยดิ
ก็เนี่ยเขาจะบอกให้บอกไปทำเนี่ย
ครับ
โจ้
ครับ
โจ้
ครับ
ไปธนาคารไปเดี๋ยวได้ตังค์แล้วไม่ได้นะ
ก็อย่าบอกเขาเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรฮะมันไม่เห็นมันมีบอกเลยไม่เป็นไร
มีโจ้อาบน้ำดิไปเชื่อป้าดิ
ไม่ไปครับ
ตังค์ตั้ง 10,000เดี๋ยวโจ้จะได้ซื้อโทรศัพท์ไงรู้ป่ะไปแป๊บเดียว
อ่า ไม่เป็นไรไม่ไปหรอกครับ
ถ้าโจ้ไม่ไปทำอ่ะ ไม่ได้นะถ้าโจ้ไม่ไปไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรให้
ปานยังไปเลยเนี่ย
ให้มันติดแผงวงจรไป
ปานก็ ไปแล้วเนี่ย ฮะ
ให้มันติดระบบไปแหละดีแล้ว
ไปเถอะ
ไม่เอา
แป๊บเดียว
ไม่
อาบน้ำแป๊บเดียว
ไม่ไป
งั้นโจ้จะเอาตังค์ที่ไหนซื้อโทรศัพท์อ่ะก็ไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์
อ๋อมันก็อยู่ข้างในเนี่ยแหละมันก็อยู่ในศูนย์ห้างแหละ
ไปเถอะ
ก็เดี๋ยวก็ไปเอาอาหารก็ได้
อาหารมันได้แค่300โทรศัพท์นี่ก็ให้ต้อง10,000
เออมันได้แค่300นี่ได้ตั้ง10,000นะโจ้
แค่ไปท
อ๋อก็เขา
แบงค์พัน
ำ
ขึ้นตัวเลขขึ้นมาให้ทางแผงวงจรแล้วเหรอ
ไป เชื่อป้าดิ
ปาน
เชื่อป้าดิ
ขึ้นแล้วไอ้ปานเขาก็ได้แล้ว
อ๋อเขาขึ้นตัวเลขมาว่าให้แค่ 300
เออ
10,000
เอาให้เท่าไหร่กันแน่
10,000แบงค์พัน10 ใบ ไปที่ไปทำใบปานไปแล้วเนี่ยปาน
อืม
ประหยัดก็พามันไปแล้วเนี่ย
อืม
ไปเขียนแป๊บเดียว ไปไม่นานหรอก
อ่าไม่ไป
ขอให้ไปเซ็นแค่นั้นเองเจ้าเอ้ยไปเถอะเชื่อป้าดิ ได้เอาตังค์มาใช้ไง
คนในธนาคารเขารอเหรอเขารอให้เซ็นเลยเหรอ
เออ ขอรอให้เซ็นนะสิ
เออไม่ไปอ่ะ
ถ้าเองไม่ไปเซ็นเองก็ไม่ได้อะไปเถอะไปอาบน้ำอาบท่าเข้าไป
อืม ไปทำไมมันของมันนอกระบบไม่ใช่เหรอ
เฮ้อ มันเป็นของเรา มันเป็นสิทธิ์ของเรารู้เปล่าเขาจะให้
เขาจะให้วันที่ 20นี่แล้ว20เขาก็เริ่มแล้ว
เนี่ยวันที่20เนี่ยจะได้แล้วเดี๋ยวถ้าโจ้ไม่ไปทำตอนนี้ไม่ทันนะบอก
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่ไปครับ
ไปเถอะไปเชื่อป้าไปลูกไป
ครับไม่ไปครับ
โจ้คนเก่งไป
อ๋อแง่ไปครับสวัสดีครับไม่ไป